สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว
ครับ มาปลุกข่อยจะเศร้าเฮ็ดอย่างเย็กเนี่ยฮะ
วันนี้เฮาที่ไป ไปไส
จักแล้วปลุกข่อยเขารู้สิไปใส่
ไปแคมปิ้งครับพี่น้องไปไสเงี้ย
สกลนครครับเราจะไปกันที่อ่าอำเภอเจริญศิลป์นะครับอ่า
ที่ บ้านบ้าน
อา อาอาลี
บ้าน
ห้วยไร่อารีนา
ห้วยไร่ ไปที่ห้วยไร่อีลาลินอีอย่างอาลีนาลีน่าลีน่าเนี่ย
เออ
ว่ามันอาลีน่า
บ้าน
อีลีน่า
ห้วยไร่นี่ชื่อบ้านบ่
ครับบ้านห้วยไร่ครับ
โอ้เอาครับพี่น้องไป
ซึ่งเป็นบ้านของพี่ก้องนะครับเราจะไปกันวันนี้นะครับ
ไป ไปบ้านห้วยไร่ครับ
ครับผม
เอาครับไปกันไป
เดี๋ยว
นั่งก่อน
เติ้ลข่อยมาอย่างไง
กะเอิ้นว่าสัมภาษณ์ว่าเขาสิไปไส
ผู้ข่อยตาเศร้ามาอย่างนี้มันจะงงเลยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเรามานอนไปหานอนดอกเว้ย
เอ้ย ไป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 ขึ้นรถ
รอไปหานอนดอกเดี๋ยวเรานอน เก็บของนอนไป
ออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง มุ่งหน้าสู่เจริญศิลป์
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
โอ้ มีของผลไม้นะกล้วยกล้วยเขามากินกล้วย เอามีแนวรองท้อง กินกล้วยก่อน
ว่าเออว่า
ส้ม โอ้ยแอปเปิลน้อย
แอปเปิล ผมดูพี่
เอาครับพี่น้อง ตอนนี้มารับจันต่อครับ โอ้ เพิ่นสิเอาไปนำบ่น่ะแน่ๆ เอาน้องมาไปนำบ่ จานกระเจียวโบกรถโอ้คือขนาดใส่สูทคืออปพลเลย <laughs> อปพลอปพลของเรา
บอก
แม่รางวัลก็มาแล้ว
เลขออกแล้วครับ เฮ้ยไปใส่กัน ฮะ จังแล้วตุ๊บปุ๊บข่อยไม่ได้เศร้าสิไปเข้าไปใส่
เขายกเลิกงานแล้วโควิด
ยกเลิกกันเลยพองานทุ่งสีเมืองของเขาเนี่ยเราไปอยู่เลยพอ ถ่ายเที่ยงของเขาเนี่ยอัดไว้ตึมๆอ้ยู่นั้นบริษัททุกคน
โอ
เนี่ยถ่ายเที่ยงเขาอยู่ได้พอ
โห <laughs> ว่าอยากเข้าบ้านไปแล้ว
เอาบักไก่ของบ้านนะเนี่ย
ว่าเอาไก่เข้าบ้านไหม เอาไก่เข้าบ้าน
รถรถ ขอบคุณกำลังเอาไก่เข้าบ้านครับ
เอาเป็นอันสองคน ก่อน
ออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง
นี่เปิดแอร์ ได้
Go to ห้วยไร่
เปิดแอร์ ครับตอนนี้เขากำลังสีเขาสว่างครับพี่น้อง นี่ครับข้างหน้าเป็นสว่างครับ อำเภอสว่างแดนดิน ประมาณอีกยี่สิบกิโลก็ถึงนะครับ โอ้ รถ ติดครับ พระเจ้าอยู่ถนนข้างใน บอกทางต้องเดินด้วยท่อครับกินกล้วยทาครับพี่น้อง เออมาครับหวานครับแซ่บ นี่ครับข้างหน้าเป็นสว่าง ตอนนี้ เครื่องบินของเรากำลังจะอวยหัวเข้าสว่างแดนดินนะครับ ข้างหน้ามีพายุฝน ข้างหน้าพายุเมฆฝนครับ
นี่ยังไงหรอวะ
ครับผม
เจ้าแทงอย่างเนาะ
แอนฟุตบอลครับ
เขาเริ่มมือไหน
คุณยกเลิกแล้วครับ คุณยกเลิกแล้ว
โอ้ยสนามเจ้าเฮ็ดที่ยังงามเลยเนี่ย
ครับแม่ดูครับ
เจ้าเฮ็ดงามแทงงามโอ้ยกเลย
ครับ ครับผม แม่นครับ
<laughs>
แฟนครับผมใจเกี่ยวครับ แล้วจะให้หนัง
ไอ้พอได้เห็นครับ ยกเลิกแล้วก็เลยไปเก็บของ
หัววันบ่จอย
เออ
หัววันบ่
บัว
อุดรสกลบ่ <laughs>
โอ้จะสิว่าไปแต่ไหนไปเขาปล่อยซุ่มนุ่มแล้วอ่ะ พระเจ้า
ไปชุมนุมไปเก็บของ
เออก็ไปเก็บของ <laughs> แล้วคิดอะไรเก็บ
โอ้แล้วเปิดร้านขายรองเท้าตัวน่ะ
โอ้
อืม
เฮ้ย
โอ้สองรองเท้า
เรายังว่าถามเลยตัวนั้น
เอฟ ซี เนาะ หืม
เลี้ยวซ้ายโอ้ซื้อโคมไปปล่อยปะ
ฮะ
โคมไปปล่อย
อ๋อเจ้าผูกเสียกไว้
<laughs> ปล่อยไปเดี๋ยวสั้นนะ เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วพี่น้อง
ถ้าอยู่มีอพอพฟรคุ้มรถ
ไว้ ลูกบีดยังแต่ลูกบีดตัวเนี่ย
โอ้ซื้อเบ็ด เออ เนี่ยเนี่ยมัน
อืม ทุ่ม
บ่วงหนูแม่นลวดแม่นลวดแม่
เออบ่วง รถเฮ็ดบ่วงหนู
เดี๋ยวข้างหน้าก็มีเห็นเดี๋ยว
จอดแม่
จอดบ่ได้
จอดที่ยัง
รถใหญ่
จอดบ่ได้
จอดนี่ไว้ซื้อลาดสังพันซื้อฝาขาวพ่อแล้ว
ขาวแดงเห็นบ่ บ่ได้จอด
ไม่ได้ ติดติด พอแล้วนะครับข้างหน้านี่ครับ อารีนาอารีเน่อารีคัมเนี่ยแก้มเลยล่ะ นะครับเห็นไหมครับเมืองเกิ้งเลยครับพี่น้อง
พอแล้วบ่
พูดหน่อย้
โอ มันมีรถนี่วะ
กอริลล่าวะนะ
ว่าเขา
ลิง
ว่าเขา
ฮะ นี่ครับนี่แหละ ห้วยไร่
ตอนนี้ได้บ่
อีลีน่า เออ กล้วยจอดรถต่างห้างนี่
พอแล้วครับพี่น้องพอแล้ว โอ้ตุ๊กตาใหญ่
ตุ๊กตาลิงครับ จอดใส่ละ
ตอนนี้ได้บ่
เออ กล้วยกินฟรี
โอ้นี่ครับพอแล้วครับพี่น้อง โอ้ กล้วยดิบ
กล้วยดิบครับ น้องลิงนะครับ
โอ้ลิงใหญ่
ไปถามผู้ใดเอ็ดต่อ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว หมอลำมาแล้ว
แม่เจ้าอยู่ใส่อะไรต่อ ไปเบิ่งว่ามีมองจอดหมดครับ
จะรับนักท่องเที่ยวมา มาถ่ายรูปได้เด้ครับนี่
โอ้โหปากลูก
นี่แหละพี่ อันนี้ยังไง
คืองานเพิ่นยกเลิกแล้วเนาะ
เออ
ก็เลยมีแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไป
บ่อันเจ้าตีเสียงยังไงขายของอ่ะ
ขายของอะไรคะ โอ้พี่น้องส่อง ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับเพิ่งเคยมา
พูดละมั้งข้างในวะ
มางานหน่อยเนาะ
เดี๋ยวผมไปเช็คเบื้องดินว่ามันดีออกไปได้บ่
โอ้นี่ครับ วันนี้อาจารย์ขเจียวรับบทเป็น
ออกไปพลอครับ
อปพลครับพี่น้อง สังเกตการแต่งตัว <laughs> แม่นเลย
เป็นผู้รักษาความปลอดภัยครับผู้รักษาประตูนี่ครับ
เก็บบรรยากาศ มาฝาก
นี่เต็น
อืมรถเขาจอดใส่ได้เนาะวันนี้
แล้วจอดกัน
ให้อปพลไปเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวพอรอเคลียร์ก่อน
ก็
<laughs> ไปแล้วครับอปพลของเรา
เอาลงมานั่งไฟทำไม
<laughs> อ๋ออปพลย่านกลับไปผู้เดียวต้องมี
เออย่านแล้วเนาะเว้ย
มือกล้องไปนำ โอ้
โอ้วุ้นอะเซลสายคุณ
อืม ช่วงนี้ตามอพปรไปครับ
สวัสดีครับแม่
ลงได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
นี่ครับ แม่ดำกับแม่พี่ต่อครับ ลงได้แม่
ลงได้ปะ
สวัสดีบ่
จ้า
ต้องต้องมาตรงนี้ก่อนแล้ว
ลงนั่นก็ได้นั่น
ตรงนั้นดีกว่า
อ่าครับเอาอพปรว่าไง
เดี๋ยวครับหาทางก่อนครับ
<chuckles> ครับพี่น้องหาทางจอดรถก่อนครับ
จอดรถเพราะว่าแต่จะตันทางตรงนั้นเพราะว่ารถออกอยู่นี่
ครับ
มีแต่ไปได้บ่
ไปได้ปะล่ะ
ลงแม่จะไปได้บ่ เนี่ย เอานะ
ที่จริงมันนี่เพิ่นก็เฮ็ดไปจอดรถหมอลำแล้วเนี่ย
เออ
ครับ
จะล้มไหมแม่
นี่ไปยังสั่นได้ปะ
<chuckles> คือขนาดใส่สูทอพปรอีก อาจารย์ไข่เจียวของเรา วันนี้ทีมงานมาหนึ่งรถบัสครับ <chuckles> อืม หมอลำมาแล้ว โอ้กับพี่น้องคือขนาด คือขนาด โอ้โบกรถอีก สิบควางทางลงข้าเจ้าบ่ว่างนี่
ครับผม แล้วแม่สั่งแล้ว ครับ
สิบ่
น้องครับตอนนี้เราได้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สิบ่แม่นทางลงเขาข้าเจ้าบ่ตรงนี้
บ่เป็นหยังครับวันนี้ ทางออกอยู่ครับ
นะครับพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้อวยหัวเข้าอารีนา แล้ว ขอให้ผู้โดยสาร
อืม
ตรวจสอบสัมภาระ
งานยกเลิกแล้วครับพี่น้องก็เหลือแต่งานเล็กๆน้อยๆครับจัดกิจกรรมน้อยๆครับ ฟังเสียงเบิ่งได้นี่ครับผมเดาๆเบิ่ง สิเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับผม <chuckles> อาจารย์ไข่เจียวอพปร เจ้าไปเก็บมาแต่ไสสุดนี่
อะ
สูตรอพปรนี่เอามาแต่ไส
โอ้ยสมัยเป็นนันอพอลอครับ
อ๋อ
ผมก็เป็นอยู่ครับ ตั้งสมัยเป็นบ่าวแว้ง
<chuckles>
เลยเหรอว่ากินข้าวกล่อง
ไปเข้าไปอยู่ไปนี่
อ๋อ
เดี๋ยวให้โต
อาหารกระป๋อง
นะครับรออาจารย์ต่อลงมาก่อนผู้นำทีม
นี่เขาว่ากางเต็นท์นี่แหละครับมื้อแลง
นี่สินี่
มีหลายที่อยู่ถ้าเบิ่งก่อน
นี่เลย
ได้ป้าไปเลย ป้าผม
อาหารกระป๋องวะ
ปลั๊กไฟเด้
ป้าผม
อ๋อครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวตรวจสอบให้ อาหารกระป๋อง
ยัง
ชื่อว่าครบ
กูไปเลยดิ
โอ้ครบ
คือเปอร์คอยเปอร์ไอ้นี่
อ๋อ
มือเบสมือกีตาร์คีย์บอร์ดมือกลอง
เอา มีแต่ปลากูกุหลาบแดง
นักร้องเลย
มือโซเฟอร์
นักร้องไม่ครบแดนเซอร์มี
เอาให้ ให้โซเฟอร์เป็นนักร้อง
อะไร
อืม
ก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปก็ได้
แดนเซอร์หลังรถเนี่ยครบแล้วอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วเลาะก่อน
เข้าไปนะ
โอ้
เข้าไปเบื้องไง
เขาไปเบิ่งข้างในก่อนนะจากไหนเนาะข้างในเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเขามาเบิ่งข้างใน โอ้โห โอ้แจ๋วขนาด
อันนี้คือยังไง วี เอ อาร์คืออย่าง
เอ อ
คุณย้อนหลังวะ กล้อง
ครับพี่น้อง
เบิ่งย้อนหลังบ่
ห้วยไร่อารีนา
ไปเข้ามาอยู่ค่อย
แล้วบรรยากาศแจ๋วขนาด
ไม่ดีเว้ย
แต่
บึ้งบึ้งที่นี่เลยเบิ่งย้อนหลัง
ย้อนหลังแม้ภาพซ่านะ
เออ
ตูด ตูด ตูด
ปิดเลยเนาะโอ้เป็นคอมตัวนี้
คือ ตกลงกันบ่ได้นะ ตกลงกันบ่ได้ต้องว่ากลับมาเบิ่ง
เออรีเพย์
ครับ
ผู้เขาผู้เขามาส้มนี่ห้ามสูบบุหรี่เด้ มันสิจวด <laughs> อ๋อครับพี่น้องบรรยากาศสวยๆปึ๊บ ห้วยไร่อะไรนะ
เล่นเกมไหมจ้อย เขาเล่นเกมของเงิน
บรรยากาศ
ไปเบิ่งปะ
เออดันลงไป
ป้าป้าขึ้นไปเบิ่งในนี้ก่อนนะเป็นจังได
ไอ้มาปลาเนาะ
โอ้
เกิดเลย
เป็นตาจวดเลยฮะ
สุดยอดครับงามครับงาม
ลองลองนั่งเบิ่งก่อน
งามครับผม
อืม โอ้โห
โฮมครับมีโฮม
โอ้อันเฟื่อง
บ่ต้องห่วงบ่ฮ้อนครับผม
อันนี้เป็นอันนั่งเนาะนี่เฟื่องนี้เป็นอันงาม ส้ม บ่บ่มีฟุตบอลให้เบิ่งเด้อครับเพราะว่างานยกเลิกไปแล้วครับมีแต่ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากซื่อๆครับ อืมเป็นสถานท่องที่ท่องเที่ยวไปครับพี่น้องมาถ่ายรูป แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ขี่รถแวะผ่านไปผ่านมาครับ มาถ่ายรูปมาเก็บภาพครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามเป่าได้
บรรยากาศด้านหน้าสนามครับ ทิศทาง พูนครับห้องน้ำก็มีครับอยู่ตรงพูน เก็บบรรยากาศมาฝากครับ ตรงนี้ที่ชั้นเป็นชั้นแขกพิเศษบ่นี่ชั้นนี่ครับพี่น้อง เป็นกระต๊อบขึ้นมา ไปตาผูกเปนอนขนาดว่างนี่ เอาครับพี่น้อง หมู่เขาเจ้าไปปะก่อนไปแล้วครับ ไปก่อนครับวันนี้ เป็นบรรยากาศน้อยๆในงานครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง
น้อยๆมินิ
สาม ไปครับ
นะครับพี่น้องฮอดแล้วหากินข้าวกินน้ำครับวันนี้
ป้าดูตอนไหน ตอนไหนวะเด็ก
โอ้ ว่าไดเนาะอาจารย์ต่อ
เออ
ช่วยเบิ่งหน่อยนะจักคำ อ๋อใจไข่เจียว ใจไข่เจียวลุยเนาะ
โอเคครับสามคนครับสามคนสามคนที่ชนะครับสามคนที่ชนะ
เดี๋ยวนี้นี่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 
โอ้น้อยออกเด้อโอ้น้อยออก้หันหลังใส่กันหันหลังใส่กัน
โอ ไปได้ไปได้
หันหลังสามคนหันหลังหันหลังหันหน้าหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนี้
อ๋อครับ เอาครับพี่น้องพัดซองแนวกินก่อน อันนี้จะเป็น
หันหน้าไปทางพี่ตัวตัวสนะโอ้ฟกเจียวอ่ะคิงด้วยคิงด้วยมา
โคไก่อบไก่ครับ นี่เนื้อ
คิงมา นี่คิงอยู่นี่
เนื้อจุ
หันหน้าไปหุ้นหันหน้าไปหุ้น
มีลาบส้มตำครับ
ใครไม่เหมือนเพื่อนแพ้ให้อีกสองคนที่ชนะทาหน้า บอแมนสักสามคนเลยตัวชนะตัวจริงกับผู้อื่น
โอ้ชิมตัวนี้ก่อน โอ้โห โอ้แซ่บๆครับพี่น้อง อืม จะได้เนาะอาจารย์ต่อ
เดี๋ยวพร้อมครับสามคนครับหันหลังฮะ
ทีนี้อวยอวยมาตรงนี้
หันหลังให้กันนะครับ
อือหือ
หันหลังให้กันอันนี้รอบเดียวเท่านั้น รอบเดียวเท่านั้นนะครับ รอบเดียวแพ้คือแพ้ไปเลย หันหลังมาชิดกัน
เอาครับพี่น้องกินข้าวกันด้วยครับวันนี้
ลุยเลย ลุยเลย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 
เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันคลิปตอนแคมปิ้งตอนแรกครับผม